ยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งครับไลฟ์สดก็นี้ครับมันสดจริงๆสวัสดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งครับเข้าสู่ เพจปั๊มรถบ้านเซมออโต้คาร์นะครับ มาพบกันแบบนี้ครับเวลาผมย้ำอีกครั้งว่า2 ทุ่มตรงครับมาเจอกันอย่างแน่นอน กับปั๊มรถบ้านเซมออโต้คาร์ทุกค่ำคืนนะครับยกเว้นวันอาทิตย์นะครับ รถคันนี้ เจ้า TOYOTA Vigo นะครับ D4D ปี 2007 เครื่องยนต์ 1.5 cc นะครับเราตกแต่งจัดทรงใส่ล้อแม็ก มาพร้อมเสร็จสรรพ พร้อมขับพร้อมลุ่นเล่นพร้อมใช้งานพร้อมไปซิ่งหรืออะไรแล้วแต่ครับ มันเป็นรถสารพัดประโยชน์แล้วแต่คุณลูกค้านะครับ จะนำมันไปใช้อะไรครับกระบะเนี่ยมันก็มีข้อดี อยู่หลายจุดนะครับกับข้อดีของ ต้อง ชมรถคันหน่อย ข้อดีของรถเจ้ากระบะเนี่ยก็คือว่าเป็นรถที่ คนไทยเนี่ย มีความคุ้นเคยกันอย่างดีอยู่แล้วผมก็โตมากับรถกระบะนะครับโตมากับรถกระบะเลยเวลาไปไหนมาไหนก็ยืนบนหลังกระบะ โต้ลมโต้คลื่นนะครับมันสนุกนะครับก็คือเป็นรถที่ใช้งานได้หลากหลายนะครับ การใช้งานนี่คือใช้งานได้ สารพัดประโยชน์เหมือนที่ผมบอกจะใช้บรรทุก หรือว่าใช้ขนของ หรือใช้บรรทุกคน จะนำไปติดตู้ทึบจะนำไปติดรั้วก็สามารถทำได้หมดแล้วก็กระบะนี้ก็ดีคือมันสามารถที่จะลุยได้เป็นรถที่ลุยได้นะครับ ไม่ว่าบ้านของท่านนะครับจะอยู่ใน สวน จะอยู่ตามชนบทหรือว่าจะในเมือง อยู่ที่ไหนแล้วแต่ครับ มันเป็นรถที่สามารถที่จะเขาเรียกว่าเราสามารถที่จะลุยค่อนข้างได้ ค่อนข้างที่จะสามารถได้ดีกว่ารถเก๋งนะกระบะนี้ มันมีความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันมีความทนทาน กระบะนี้มีความทนทาน แล้วเครื่องเนี่ยก็แรงนะครับแต่ข้อเสียของมันเนี่ย ก็จะเห็นได้ชัดเหมือนพื้นที่เนี่ยสเปซพื้นที่ตรงเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่ไม่กว้างเห็นไหมถ้าเป็นบ้านเหมือนอย่างเงี้ยสองล็อกอย่างเงี้ย ก็ถ้าเป็นกระบะเนี่ยมันก็ เขาเรียกว่าทำให้เสียพื้นที่โดยเปล่าประโยชน์นะครับแต่ถ้าเป็นรถเล็กเช่นอีโก้คาร์อย่างเงี้ยมันก็สามารถประหยัดแล้วก็จอดรถได้หลายคันนะครับแล้วก็โดยสารเนี่ยค่อนข้างที่จะ การโดยสารเนี่ยก็นั่งไม่สบายเท่ากับรถเก๋งอยู่แล้วแน่นอนแต่ว่าแล้วแต่โจทย์ของเรานะว่าเราจะนำมันไปใช้งานอย่างไร เหมือนกับว่าถ้าคุณผู้หญิงก็เหมือนภรรยาผมว่า ขับไม่ค่อยสบายขับยาก แต่ว่า ถ้าเลือกที่จะไปใช้งาน หรือคุณผู้ชายนะครับหรือคุณผู้หญิงที่นำไปใช้งาน ใน เหมาะกับเราด้วยอาชีพ ก็จะนี่อยู่กับที่โจทย์ของเราว่าจะนำไปใช้ในลักษณะไหนแต่บอกได้เลยว่ากระบะเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันคุ้มค่าตรงที่มันสามารถที่จะใช้งานค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็มีความทนทานนะครับโอเคเราไปดูรอบคันกันนะครับว่า รถเนี่ยสวยแค่ไหน สภาพเป็นอย่างไร ผิวพรรณสันฐาน สวดทรงองค์เอวเป็นอย่างไรบ้างเอาแต่ก็พาชมนิดหนึ่ง คันนี้นะครับ บอกได้เลยว่า เดิมๆทั้งลำรถบ้านแท้ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่ออย่างแน่นอน ถูก กฎหมาย 1,000,000%นะครับ แต่ถ้ารถเนี่ย คุณไปเช็คมาว่าอ้าวรถเนี่ย เกิดเหตุมาโครงสร้างเนี่ยเสียหายเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนอย่างแน่นอนครับ คันนี้ครับเป็นกระบะนะครับ Toyota Hilux D4D เขาว่า
โคดี
คือประหยัดด้วยครับ
ได้
ประหยัดน้ำมันมากๆนะ save เงินเนี่ยในกระเป๋าได้เยอะเลย นะครับ และจัดทรงมาครับโหลดนิดนึง แล้วก็ล้อแม็กครับล้อแม็กสวยๆเลยนะครับ
เอานี้เอารถเอานี้ใช่นะ
อะไรนะ
เอานี้
ล้อแม็กสวยไหมครับ สวยนะคิกเกอร์ถอดเสื้อไม่ได้ไปใส่เสื้อ
เรือ
เดี๋ยว Facebook เนี่ยเขา บล็อกแล้วยุ่งเลยนะไม่ใส่เสื้อไม่ได้ โป๊ ทีนี้ครับผิวพรรณครับด้านข้างนะครับ เดิมๆหมดเลยครับ สีผิวพรรณเนี่ยสวย นะครับ รถเนี่ยยังดูใหม่ แต่งจัดทรง ดูไม่เชยดูเท่ ขับไปไหนเนี่ยไม่ต้องอายใครไม่ต้องกลัวใครเลยครับ คันนี้ครับตัวจริงหล่อกว่าในรูปอย่างแน่นอนอย่าให้มาชมตัวจริงแล้วถ้าได้ลองขับ คุณยิ่งจะหลงรักมันครับเพราะว่าด้วยเครื่องด้วยเกียร์ทุกอย่างสมบูรณ์ทุกจุด ขับมาเนี่ยคือเกียร์ยังแน่นๆคลัตช์เคิร์พวงมาลัย อัตราเร่ง อัตราแซง ยังสมบูรณ์ครับ เครื่องเนี่ยยังปูดปาดปูดปาดเลยนะแต่ว่าเครื่องนี้เครื่องเดิมนะไม่ได้แต่งแต่อย่างใดนะครับโอเคเราไปชมภายในตัวรถนะครับว่า ภายในเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมไปฝั่งโน้น เดี๋ยวผมไปฝั่งโน้น ใครเข้ามาบ้างแล้วเอ่ย ภายในนะครับ ภายในของรถเจ้าคันนี้นะครับ พรมนะครับ พรม คอนโซล หลังคา ทุกอย่างเนี่ย ใหม่หมดเลยไม่เก่าแล้วก็ไม่มีคราบที่มันสกปรก แล้วก็ คอนโซลเนี่ยไม่มีรอยแตกร้าวนะครับไม่มีแตก แล้วก็ยังใหม่ มากๆนะครับ นี่คือรถปี 2007 นะครับทุกคน รถปี 2007 เนี่ย คือ 10 กว่าปีแล้วนะ รถ 10 กว่าปีแล้ว แต่ว่ายังคง ความเดิมๆไว้เนี่ยแสดงว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลบำรุงรักษาเนี่ยค่อนข้างที่จะดี และเบาะเนี่ยเห็นไหมเขาหุ้มมาเป็นหนังนะครับของวีโก้ เป็นเบาะแดงเนี่ยมันฮิตกันมากนะเบาะแดงด้ายแดงเนี่ยตัดกับดำเนี่ยดูเข้ากันนะครับดูแบบ วัยรุ่นนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ชอบก็เอาออกได้ แล้วก็ พวงมาลัยเนี่ยทุกอย่างนะครับก็ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีรอยฉีกขาดหรือไม่มีแบบว่า หลวมหรือว่าแบบว่าหลุดรุ่ยนะฮะยังเดิมๆขับน้อยแล้วไม่เนี่ย ไม่ใช้งานมาเพียงแค่ล้อเลื่อนมาเพียงแค่ 230,053 กิโลเท่านั้นเอง ถือว่าใช้มาน้อย นะครับ ผมก็จะบอกว่ารถเนี่ย ไม่ก็อย่าน้อยเกินไป นะครับดูด้วยปีเนี่ยอย่าให้มันน้อยเกินไปแล้วก็อย่าให้มันมากเกินไปให้มันอยู่ในเกณฑ์พอดีนะครับให้มันอยู่ในเกณฑ์พอดีนั่นหมายว่ารถเนี่ย ก็คือยังมีความสมบูรณ์ในสภาพของเครื่องยนต์บางคันเนี่ยไม่มากเกิน แต่ว่าใช้งานมาแบบว่าสมบุกสมบันช้ำหมดแล้วแต่ถ้าน้อยเกิน เครื่องยนต์เนี่ยก็อาจจะมีความเรียกว่าอืดนะครับไม่ค่อยได้ใช้งานไม่ค่อยได้ขับก็ไม่ดีไปอีกแบบหนึ่ง แต่ให้มันกลางๆอย่าให้น้อยเกินอย่าให้มากเกินคันนี้ก็เป็นหนึ่งคันครับที่มีคุณภาพนะครับ คุณภาพจุกๆ โจะๆนะฮะ คันนี้ครับเป็นเกียร์ธรรมดาเครื่องเล่นนะครับเป็น MCD นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญครับมี กล้องมองหลังแล้วก็มีตัวบันทึก ภาพนะครับมีกล้องมองหลังนะครับแต่ผมสตาร์ทเครื่องนิดนึง คันนี้ท่อเนี่ยก็จะดังนิดนึงแต่แค่ทำปลายท่อเฉยๆนะ ดังนิดนึงแค่ทำปลายถ้าไม่ชอบก็สามารถปรับเอาออกได้ แอร์เป็นไงบ้าง แอร์เนี่ยก็ เย็นโตโยต้าเนี่ยหายห่วงเรื่องแอร์นะครับเย็นแน่นอน แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวเอง เย็นแล้ว พี่เกอร์ไม่ได้ไปใส่เสื้อ ห้ามเข้ากล้องถ้าอย่างนั้น ไปใส่เสื้อ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็เป็นเขาเรียกเป็นแคปนะครับ ก็นั่งได้ก็5ท่าน เห็นได้5ท่านนะครับ แล้วก็ ส่วนกระจกนะครับประตูนะครับ ประตูเนี่ยกระจกเนี่ยก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างปรับได้นะครับ ปรับขยับให้มันเข้ากับสมรรถ ตำแหน่งที่เรานั่งนะครับ เบาะเลื่อนได้ปรับได้ โอเค จุดต่อไป ไปชมห้องเครื่องยนต์กันว่าห้องเครื่องยนต์เป็นอย่างไรบ้างมีความสดใหม่แค่ไหนไปชมนะครับ
มันเปียก
ใส่ก่อนใส่ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตครับท่านผู้ชมผมขอใส่เสื้อให้ เด็กปวดนิดนึง ใส่ก่อน โอเคครับทุกคนมาดูห้องเครื่องยนต์กันห้องเครื่องยนต์นะครับใหม่มากๆเสน่ห์นะครับเสน่ห์ของรถมือสองครับทุกคนเสน่ห์ของรถมือสองเนี่ยก็คืออยู่ที่ความเดิมๆนะครับเดิมๆรถมือสองนะครับถ้าดูเป็นดูถูก ดูแบบว่า สภาพเดิมๆเนี่ย ยังไงมันก็คุ้มอย่างแน่นอนครับและผมบอกได้เลยว่า ปั๊มรถบ้านเซมโนคาที่คุณไว้วางใจ ที่นี่มีแต่รถคุณภาพรถสวยนะครับรถไม่สวยรถไม่ขายคุณได้ของในราคาไม่แพงและก็ได้คุณภาพอย่างแน่นอนนะครับ คันนี้ครับเดิมๆนะครับดูนะครับคานหน้า รหัสรูกลมเม็ดอาร์ต แล้วก็มาซูมนิดนึงใกล้ๆนิดนึง เม็ดอาร์ตนะครับ คมๆเลยนะครับเม็ดอาร์ตคมๆ รูกลมนะครับด้านซ้ายแก้ม เดิมหมดเลย น็อต ไม่มีน็อตแขบนิดนึงก็อาจจะแค่ทำสีเฉยๆนะครับไม่มีการชนแค่แกะทำสีนะครับ แผ่นเพจนะครับ ทุกอย่าง เดิมๆไม่มีอุบัติเหตุชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีจมน้ำไม่มีดมแก๊ส ไม่มีผิดกฎหมายนะครับ 100% ทุกอย่าง ทำงานซื้อขายได้นะครับ ผมพูดเสมอนะว่าสโลแกน ว่า10ปากว่าครับไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นไม่เท่ามือคลำ10มือคลำก็ไม่เท่าขับเองขับเองอย่างไรก็ไม่เท่ากับเป็นเจ้าของเอง และที่สำคัญครับอยากจะให้ คุณครับที่สนใจนะครับในตัวรถนะครับ ได้เข้ามาลองได้เข้ามาสัมผัสผมบอกเลยว่าเข้ามาลองเข้ามาสัมผัสมาเทสมาดูมาเช็ค เรายินดีครับให้มาเช็คมาตรวจสอบมาดูเลยครับว่า รถมันเดิมหรือเปล่าเพราะเรามั่นใจว่ารถเราสวยรถเราคุณภาพอย่างแน่นอนครับคุณมาที่นี่คุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน มีคำถามหรือจะปรึกษาหรืออยากจะสอบถามครับก็สามารถที่จะโทรได้เลยครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะครับ ในช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดนะครับ ถ้าสนใจแต่ไม่สะดวกนะครับในการที่จะเดินทางนะครับในการที่จะออกจากบ้าน นะครับกลัวกังวลเกี่ยวกับสภาวะ โรคระบาดนะครับ แค่เพียงโทรศัพท์หาเรานะครับเราสามารถ นำรถไปให้ท่านดูได้ถึงบ้านแล้วก็นำเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับไปเซ็นเอกสารให้กับท่านได้ถึงบ้านแล้วก็นำรถไปส่งให้กับท่านได้ถึงบ้านและที่สำคัญครับตอนนี้ครับเดือนกุมภาพันธ์ครับพิเศษมากๆครับเดือนกุมภาพันธ์ตอนนี้เรามีโปรพิเศษแล้วก็มีแคมเปญพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมมาบอกไล่หน้าดีกว่านะครับวันนี้เรายังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์เตรียมของ แต่เข้าไปดูได้ในเพจนะครับผมลงเป็นโปสเตอร์ไว้แล้วเป็น โปสเตอร์เป็นโปสเตอร์นะใช่ไหมแอดมินลงเป็นโปสเตอร์ไว้แล้วนะครับแจ้งแล้วว่ามีแคมเปญอะไรบ้างมีโปรอะไรบ้าง โปรจุกจุกโจ๊ะโจ๊ะอย่างแน่นอนนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาเมื่อมาที่ปั๊มรถบ้านเสมอคาอย่างแน่นอน แล้วก็สำหรับคืนนี้นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเรามาพบกันแบบนี้เสมอนะครับในทุกคืนเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับ เวลา 2 ทุ่มตรงทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ผมจะนำรถบ้านแท้ๆรถบ้านสวยๆมาเสิร์ฟ นำเสนอ รีวิว present ให้ท่านดูได้ถึงบ้านก็คือดูผ่านจอมือถือแต่ถ้าท่านอยากดูรถจริงครับโทรมาได้เลยตามเบอร์ด้านล่างหรือเข้ามาที่โชว์รูม ของเรานะครับอยู่ตรงข้ามกับโฮมโปรสุราษฎร์ธานีเลยเซ็นทรัลมาก็อยู่ทางด้านซ้ายมือยังไงมาไม่ถูกหรือสงสัยตรงไหนนะครับก็โทรสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้แล้วก็มี ID Line ขึ้นไว้ให้ด้วยนะครับก็สามารถทักทาย มาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ครับ ผม ปั๊มรถบ้านเชฟคาขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ